คำเตือนเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยง 100% โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ครับผมครับ สวัสดี สวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่องหนองแสงชาเนลนะพี่น้องเนาะนะครับ มาพ้อพี่พ้อน้องในช่วงสายๆของมื้อนี้นะครับ ใกล้สิเที่ยงนะครับ ใกล้สิเที่ยงนะครับ สำหรับมื้อนี้เนาะ การนำแนวทางของเนี่ย ลับเฉพาะมาสต่อไปครับ มาฝากพี่ฝากน้อง ซึ่งเฮาก็รอคอยนะครับ งวดก่อนนั้นหลุดไปนะครับ งวดก่อนเพิ่งจะหลุดนะครับ หลายงวดมากนะครับ หลายงวดเพิ่งจะหลุดหนึ่งงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้ก็มาแล้วนะครับ มาตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละ <laughs> นะครับ แต่ว่าแอดหังบ่มีจังหวะสิลงนะครับ เพราะว่าลงอันอื่นก่อนแล้วนะครับ ยังอยู่ของอาจารย์กรกาฬสินธุ์ก็ยังไม่ลงชุดบนนะครับ ชุดบนก็ยังไม่ลงให้เด้อนะครับ ยังไม่ลงให้นะครับ ก็ต้องขออภัยพี่น้องหลายๆนะครับ เดี๋ยวก็ <coughs> คอยเบิ่งกันไปเรื่อยนะครับ ยังอีกมื้อสองมื้อสามมื้อนะครับ หากว่าลงบ่ทันแอดก็จะเอาสรุปเลยเนาะ ถ้าว่ามื้อใดลง หากว่าลงบ่ทันจริงๆนะครับ แอดก็จะสรุปให้เลยนะครับ เอา เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแน่นะครับเนาะ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน และก็กดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามแล้วก็กดแจ้งเตือนนำเนาะพี่น้องเนาะ กดกระดิ่งครับ นะครับ ก็เพิ่มเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเฮาได้นำ มีกำลังแรงแฮงใจนำตัวเลขตัวดีนะครับ ตัวเลขดีๆมาฝากพี่ฝากน้องในงวดต่อๆไปกันแล้วกันนะครับเนาะ อาจารย์ดีอาจารย์ดังเฮาก็พยายามนะ พยายามติดตาม พยายามสืบเสาะแสวงหามาให้พี่น้องได้พิจารณา งวดนี้นะครับ สำหรับเลขท่านนะครับ เลขลับเฉพาะนะครับ ลับเฉพาะสายว่าซะต่อไปเนี่ยครับ <coughs> ก็มาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ สำหรับงวดนี้ลับเฉพาะสายทหารนะครับ แอดจะว่าเขียนว่าลับเฉพาะซื่อนะครับเด้อ เข้าใจกันตรงนี้ตามนี้เนาะพี่น้องครับ เข้ามาแล้วเขียน เดี๋ยวขออนุญาตเขียนแป๊บนึงนะครับ นี่ครับของครับ ลับเฉพาะเนาะพี่น้องเนาะ เลขลับเฉพาะ เดี๋ยวแอดเขียนแป๊บนึงนะครับ เพื่อความกระจ่าง เพื่อความแบบว่ามันจะได้ถือง่ายๆนะครับ มันจะบ่ได้สั่นนะครับ <coughs> ลับเฉพาะพี่น้อง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเด้อ บ่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะครับ แนวทางแต่ละแนวทาง อาจารย์แต่ละอาจารย์ก็เพิ่นก็คิดคำนวณย้อนหลังนะครับ สถิติย้อนหลังนะครับ ลับเฉพาะ <coughs> แอดจะบ่เขียนสุดนะครับ ได้เขียนหน่อยๆ <laughs> เขียนแปลๆจักหน่อยหนึ่งนะครับ ที่จริงก็อันเดียวกันนั่นแหละครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าข้อมูลนะครับเนาะ ข้อมูลของลับเฉพาะสายทหาร แอดเขียนเฉพาะเฉพาะเท่านั้นนะครับ 16 กุมภาพันธ์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเด้อเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะครับ เป็นเพียงแนวทางให้พี่น้อง FC ได้พิจารณาเอานะครับพิจารณาเบิ่ง นะครับ ก็แต่ละงวดแต่ละงวดก็หาลางเทื่อก็ ดังหาลางเทื่อก็บ่ดังนะพี่น้องเนาะ ก็ แนวทางงวดนี้นะครับ ลับเฉพาะสายทหารนะครับ ใบแดงเนาะพี่น้องเนาะแอดจะเขียนว่าลับเฉพาะซื่อๆนะครับ16 กุมภาพันธ์ 2567 พี่น้องนะครับ เลขของท่านครับ เลขของท่านมากก่อนนะครับ เลขท่าน แอดเติมของเข้าไปอีกแล้วพี่น้อง <laughs> เนี่ยเลขท่าน 62 กับ 15 นะครับ สามตัวมาที่ 402 405 นะครับสองตัว 02 04 05 และก็ 24 นะครับ จะมาบอศูนย์งวดนี้นะครับ แต่ว่าเลขแอดมักหนึ่งหากแต่ว่าเลขของท่านนี่มักทั้งสองตัวนะครับเพราะว่ามันมีใน เลขซึ่งเป็นกำลังวันของแอดเฉพาะของแอดนะครับเด้อครับมันเข้ามาเกือบประจำประจำงวดที่ผ่านมา1กับ9นะครับก็มาที่9เนาะงวดนี้งวดก่อนน่ะ1กับยังจำบ่ได้แต่ก็มาให้กันนะครับ งวดก่อน1กับ0ได้ไงแหละนะครับมาทำกันแล้วงวดนี้มา1กับ2สำหรับเลขวันของแอดเนาะพี่น้อง ทางด้านใต้นะครับ ด้านใต้15กับ62นะครับ คือ พิจารณาเอาพี่น้องนะครับ รถไฟขบวนใหญ่นะครับ 402นะครับ จากชุดที่ 04 24 15 62 คือกันใกล้ๆกันพี่น้อง24คล้ายๆกันเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย พิจารณาเอาเด้อครับได้พี่น้องแคปหน้าจอไว้กันแล้วกันครับแคปหน้าจอไว้ได้ครับเด้อ แคปหน้าจอไว้นะสำหรับ FC แฟนช่องนะครับเห็นบ่พี่น้องน่าจะเห็นหมดทุกตัวเนาะ มันบ่สั่นพี่น้องมันเบา <laughs> แต่มันไม่สั่นนะครับก็แคปหน้าจอไว้กันแล้วกันแคปหน้าจอไว้นะครับสำหรับ FC แฟนช่องเนาะ16 กุมภาพันธ์ 2567 พี่น้องเลขท่านนะครับ เลขท่านก็ มาที่ แบบ มาที่62กับ15นะครับ ชุดด้านเหนือด้านบนนะครับ ด้านเหนือเนาะพี่น้องด้านเหนือ402 405นะครับ02 04 05 42นะครับ ด้านใต้ก็คือ15กับ62ครับ15กับ62นะครับด้านเหนือ402 405นะครับแคปหน้าจอพี่น้องแคปหน้าจอไว้ประเทศแอดอาร์แอดบ่ถึกประเทศแอดอ่านบ่ถึกอ่านไว้บอกกับหลังพี่น้องประเทศแอดอ่านบ่ถึกเนาะบางเทื่อบางที่มันได้อ่านหนังสือข้างหลังกะสิบ่คักปานใดนะครับเนาะจังบ่ได้ซองหน้ามาข้างหน้าจังหน่อยนึงนะครับย่านมันบ่เต็มจอย่านบ่ได้ บ่เห็นบันทึกตัวเลขนะครับบางเทื่อบางที่ยับ บ่ถึกจังว่ามันสิออกนอกจอซะซั่นดอกครับ สำหรับรถไฟขบวนใหญ่นะครับรถไฟ ด่วนขบวนใหญ่นะครับก็มีที่0442เอ้ย042415แล้วก็62พี่น้อง แคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้นะครับ จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆนะครับเนาะวันนี้วันที่13แล้ว14 15 16เลข3วันแอดก็สิลงคลิปประมาณสักมือ2มือหลังจากนั้นก็สิเป็นชุดสรุปเนาะนะครับ ก็ยังเหลือของ แอดกรกาฬสินธุ์ครับเลข รับเฉพาะของฉลากอะรับเฉพาะกล่องครับก็ยังบ่ทันได้เอามาลงว่าจะลงให้พี่น้องเบิ่งอยู่ครับวันนี้ครับที่จริงเพิ่นก็เข้ามาบ่อยนะผมก็เลยว่า เอาพิจารณาเพิ่นก็น่าสนุกให้เพิ่นได้พิจารณานะครับ เอาแคปหน้าจอไว้แล้วบ่พี่น้องแคปหน้าจอไว้แล้วบ่นะครับ แคปหน้าจอไว้เรียบร้อยเนาะนะครับเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเรียกบอกการันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แนวทางแต่ละแนวทางตัวเลขแต่ละตัวเลขก็ เป็นการคิดคำนวณจนหลังนะครับเนาะบอกการันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุดด้วยครับเด้อทางนี้ทางนั้นก็ใช้วิจารณญาณด้วยครับเด้อ นะครับ นี่ก็คือเป็นเลขลับเฉพาะนะครับลับเฉพาะนะครับวันที่16กุมภาพันธ์2561งวดที่ผ่านมาหลุดเด้อพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาหลุดไปนิดหนึ่งนะครับ ขอบุญแอดจะเป็นในรถทิมอยู่เพราะนั้นนะเผาไฟดูๆนะครับเพราะว่าไม่ไหวพี่น้องมันหลายหก <laughs> ครับลงแล้วก็ พอดีอันนั้นแล้วก็ทิมไปทิมไปนะครับ ทิ้งไปเรื่อยๆ ก็เลย บ่เห็นอีดีพี่น้อง ไม่เห็นเมื่อกี้เนี่ยตำไทยเขาก็เสียนใบตั้งแต่เก็บหาบ่เห็นได้เพิ่นมาเสียไม้พี่น้องเบิ่ง ชุดตำไทยงวดก่อนกับงวดนี้มันต่างกันยังไงล่ะซั่นบ่ได้ เอามาหาบ่เห็นมันจะเอาแท้พี่น้องเฮ้ยแต่เพิ่งจะเห็นเจอแล้วนะครับเจอแล้ว โอ้ใกล้เคียงกันเนาะใกล้เคียงกันกับงวดก่อนจังหวะล่ะนะครับ อ๋อครับครับครับเดี๋ยวสรุปจะสรุปให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ จะผมเห็นขึ้นต้นมันก็คล้ายๆกับงวดก่อนนะครับเอา มาสรุปอีกทีนึงพี่น้องสรุปให้ชัดๆอีกทีนึงนะครับสำหรับงวดนี้นะครับงวดวันที่16กุมภาพันธ์2566ไอ้2567พี่น้องแบบอ่ะ สำหรับผู้เขามาใหม่นะครับเด้อเบิ่งบ่ทันนะครับเบิ่งบ่ทันแคปบ่ทันนะครับ ก็เบิ่งเอาเลยครับเบิ่งเอาตามนี้นะครับเนาะ ตามนี้นะครับกับ1 16กุมภาพันธ์2567นะครับ เลขท่าน6215เหนือครับ สำหรับด้านเหนือ ด้านเหนือก็คือ402 405นะครับ02 04 05แล้วก็24นะครับด้านใต้นะครับด้านใต้ก็คือ15กับ62นะครับสำหรับเลข รถไฟขบวน ใหญ่นะครับ402นะพี่น้องเนาะ04 24 15แล้วก็62นะครับนี่คือแนวทางของ ลับเฉพาะนะครับงวดวันที่16กุมภาพันธ์2567พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ให้ FC แฟนช่องนะครับสะสมกันมาเฮงปังๆหมดสุขสุขคนนะครับเด้อนะครับพอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดขออนุญาตลงไปก่อนนะครับลาลงไปก่อนนะครับไปพอกันคลิปหน้าขอขอบคุณหลายเจ้าของข้อมูลนะครับเด้อขอขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลนะครับลับเฉพาะ นะครับลับเฉพาะสายเนาะพี่น้องนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ <coughs> สำหรับ <coughs> ขอให้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับให้ FC แฟนช่องเฮงๆปังๆสุขุสุขนะครับเด้อเดี๋ยวจะเพิ่นแสงกันลากันเมื่อสุขุสุขสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ